สวัสดีนะครับ ผมแบงค์เตชินมรดกไทยนะครับ พี่ๆท่านใดมีพระเครื่องต้องการจะปล่อยนะครับ ก็ยินดีรับเช่านะครับนะครับ ฝากติดตามอ่า YouTube ด้วยนะครับนะครับกดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจนะครับ นะครับ ท่านใดมีพระเครื่องก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ที่ร้านผมนะครับแบงค์เตชินมรดกไทยนะครับ ยินดีรับเช่าพระนะครับ เป็น